ล่าสุด แอ๊ด คาราบาว เป็นเจ้าสัวแต่สมถะ เป็นอีกหนึ่งตำนานเพื่อชีวิตของเมืองไทยเลยก็ว่าได้ สำหรับแอ๊ด คาราบาว วงดนตรีระดับพระกาฬที่มีแฟนเพลงมากมายทั่วโลก แถมยังเป็นไอดอลให้กับนักร้องรุ่นใหม่มากมาย และดูเหมือนว่าการใช้ชีวิตของเขายังเป็นแบบพอเพียงเรียบง่ายเรียบง่ายตามสไตล์เพื่อชีวิตอีกด้วย ปัจจุบัน แอ๊ด คาราบาว เป็นคุณตาเลี้ยงหลานชาย เห็นแล้วสุดอบอุ่น เรียกว่าเป็นภาพที่หาดูยากสำหรับภาพของนักร้องเพื่อชีวิต แอ๊ด คาราบาว หรือยืนยงโอภากุลกับครอบครัว ซึ่งล่าสุดเราได้มีโอกาสเห็นโมเมนต์น่ารักและสุดอบอุ่นของคุณตาแอ๊ด และหลานชายตัวน้อย น้องเพตันวัย2 ขวบ ลูกชายของเซนิชา ลูกสาวคนโตของแอ๊ด คาราบาวนั่นเอง โดยเซนิชา ลูกสาวของแอ๊ด คาราบาว ได้แต่งงานและมีครอบครัวกับสามีชาวอังกฤษไปเมื่อปี 2560 ซึ่งคุณตาแอ๊ดและคุณยายลินจง ก็จะเดินทางไปเยี่ยมหลานชายอยู่บ่อยๆ ซึ่งเซนิชาได้ลงรูปภาพน่ารักน่ารักของคุณตาและหลานชายให้ได้ดูกันอยู่เสมอๆ เรียกว่าเป็นภาพที่หาดูยาก แต่เห็นแล้วต้องยิ้มตามในความน่ารักของตาและหลานคู่นี้ ปัจจุบันแอ๊ดใช้ชีวิตอยู่ที่เรือนไทยอยู่กับภรรยา จากคนจนผู้ยิ่งใหญ่ สู่อาณาจักรคาราบาวแดงหมื่นล้าน ซึ่งดูแล้วชีวิตมีแต่การทำงาน และเชื่อว่าน้อยคนที่จะเคยได้เห็นภรรยาของน้าแอ๊ด ลินจงโอภากุล ภรรยาสุดสวยของน้าแอ๊ดอย่างแน่นอน ทั้งคู่มีลูกด้วยกัน3 คน เป็นหญิง2 คน คือลูกสาวคนโต นิชาโอภากุล และลูกสาวคนเล็ก ณัชชาโอภากุล และชาย1 คนคือ ร้อยตำรวจโทวรนันท์โอภากุล สำหรับน้าแอ๊ดนั้น พื้นเพคนตำบลท่าพี่เลี้ยงจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นลูกชายฝาแฝดคนเล็ก ครอบครัวมีอาชีพค้าขายของที่ตลาดเมืองสุพรรณบุรี เริ่มต้นการศึกษาในระดับประถมศึกษาจากโรงเรียนสุวรรณภูมิ ระดับมัธยมที่โรงเรียนกนสูตรศึกษาลัย จากนั้นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญก็เกิดขึ้น แอ๊ดตัดสินใจบินเดี่ยวมาพร้อมกับรถส่งไปรษณีย์เพื่อเข้ามาศึกษาต่อระดับอุดมศึกษาที่อุเทนถวาย และบินไปเรียนต่อระดับปริญญาที่ประเทศฟิลิปปินส์ สมัยเรียนร่วมก่อตั้งวงคาราบาว